ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบครับ ตัวนี้ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า มาลองดูช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์กัน นี่ครับ กดเต็มคันเร่งเลยเนี่ย เปลี่ยนเกียร์ smooth มากครับท่านผู้ชม ก็ต้องยอมรับว่า Civic ทำเบาะมาองศาเบาะมาได้ดีมาก นี่คือองศาเบาะ standard ของเขาเลยครับนี่ เดินทางไกลๆสบายเลยถือว่าไม่เมื่อยเลยครับ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ Civic เอฟ อี หนึ่งจุดห้า Turbo RS ครับ ทำไมถึงต้องแนะนำตัวนี้ครับ คือตัวนี้ของเขาออกมาก็จะมีตัว อี แอล อี แอล Plus นะครับ แล้วก็เป็นตัว RS Turbo ซึ่งตัว Turbo เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยครับ ในป้ายแดงเนี่ยก็จะมีเฉพาะแค่ตัว อี แอล Plus นะครับ อี แอล อี แอล Plus เท่านั้น RS Turbo เนี่ยเป็นรถคอลเลกชันแล้ว เลยอยากพามาให้ท่านผู้ชมได้ดูครับสำหรับคันนี้ครับ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo RS โฉม เอฟ อี ครับ ใครหารุ่นนี้อยู่สีเทาเทาดำนะ เทาเมทัลลิกแบบนี้นะนี่เลย คิว อาร์ Code บ่อยครับ แอดไลน์ คิว อาร์ Code เลยครับ มาเรามาดูความสวยงามของตัวรถเขากันครับ ไฟหน้าครับ ได้ไฟหน้ามาเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ครับ ไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมไฟหน้า แล้วก็เป็นไฟเส้นไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี ด้วย ด้านล่างครับ ได้ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ครับ แล้วดูลิ้นนี่ครับนี่ใส่ลิ้นมาเรียบร้อยแล้วนี่ สวยงามมากท่านผู้ชมโอ้คันนี้สวยเลย โลโก้ อาร์ เอส อยู่ด้านบนนี้ครับ ป้ายทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นกรุงเทพนะครับนะท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจเลยเพราะว่าเดี๋ยวบอยจะย้ายเข้ากรุงเทพเพราะว่ารถอยู่ในพื้นที่ของโชว์รูมบอยละ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางครับ ตัวนี้ให้แม็กมาเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ครับ ขนาดยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ยางครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ยางกลางปี แต่ว่าดูตัวยางเขาดิครับ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลย เพราะรถคันนี้วิ่งประมาณ ห้าหมื่น นะ ก็ยางก็สมครับ สมกับตัวรถเขาเลย ด้านข้างครับ กระจกมองข้างตรงนี้ปรับและพับไฟฟ้าครับ กดปุ่มรีโมทล็อกปุ๊บกระจกพับด้วย ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมา ด้านซ้ายล่างนี้ได้ตัวกล้อง Honda Lane Watch ครับ แล้วก็ลิ้นสเกิร์ตด้านด้านข้างครับนี่ได้มาครบเลย ตัวนี้ถือว่าสวยเลยครับ มือเปิดประตูเป็นสีดำครับ ได้ตัวปุ่มสัมผัส keyless เปิดล็อกปิดล็อกมาด้วยตรงนี้ กันสาดได้มาทั้งหมด สี่ บานแล้วโลโก้ Civic ด้วยมาดูโครงสร้างหลักกัน แผงข้างประตูครับ วัสดุด้านข้างนี้เป็นหนังครับนะ ตรงนี้ก็เป็นหนังที่เท้าแขนเป็นหนังครับ ตรงนี้เป็นไฟ ambient light ครับ ด้านนี้เป็นไฟ ambient light มือเปิดประตูเป็นสี zinc ครับ ดูโครงสร้างหลักนะครับ นี่ ตะเข็บเป็นอาร์คสวยมาก ในโฉมเนี่ยมันมีทั้งหมดสามคันนะก็ยังมีสีบรอนซ์เงินแล้วก็มีสีดำครับท่านผู้ชมถ้าถูกใจเป็นสีอื่นก็ทักบอยได้เลยครับนี่เพจตัวรถครับ เห็นไหมครับ M R H F E นี่ครับรหัสตัวถังก็เป็น F E เขาถึงเรียกว่าเป็นโฉม F E ประตูหลังครับฝั่งซ้ายมือนี่ครับแผงข้างประตูก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันครับแต่ตรงนี้ยังตัวนี้มันไม่มีไฟ ambient light เหมือนตัวด้านหน้านะที่เท้าแขนเป็นหนังครับ มือเปิดประตูเป็นสี zinc มาดูโครงสร้างหลักกัน นี่เลยครับ เม็ดอาร์คคมๆลึกๆสวยๆแบบนี้เลยครับ ดูซิว่าเติมน้ำมันอะไรได้บ้างท่านผู้ชมมา น้ำมันนะครับโซฮอลเก้าสิบเอ็ดโซฮอลเก้าสิบห้า อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า น้ำมันเบนซินทุกชนิดในประเทศไทยเราที่มีอยู่เติมได้หมดเลยครับ มาถึงด้านหลังครับ ไฟท้ายครับได้เป็นไฟ แอล อี ดี ครับเนี่ยไฟท้ายไฟเบรกได้เป็นไฟ แอล อี ดี ได้ทั้งหมดสามตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามอยู่บนนี้นะ ได้สเกิร์ตตรงฝากระโปรงมาได้นะครับสเกิร์ตด้านบนแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างครับนี่ ข้างบนนี่ก็คือสปอยเลอร์ข้างล่างนี่คือสเกิร์ตครับได้ชุดแต่งมาครบ parking sensor ได้มาสองจุด ได้กล้องถอยมาด้วยครับ มาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่เลย เม็ดอาร์คครับนี่เม็ดมุมสุดท้ายครับ นี่เดิมหมดครับมาดูน็อตฝากระโปรงครับนี่ ไม่เคยแกะเลยครับท่านผู้ชม อีกฝั่งกันบ้างครับมา นี่ครับ เม็ดอาร์คตัวมุมครับตัวสุดท้ายเลยเนี่ย ดูน็อตฝากระโปรงครับ นี่ครับเห็นไหมครับเดิมๆไม่เคยแกะเลย ดูซุ้มยางกันครับ นี่เลย ดูเครื่องมืออุปกรณ์เขาเลยครับนี่สวยๆเลยครับไม่มีคราบขี้เกลือเลยนี่ซุ้มด้านในเนี่ย เดิมหมดทุกชิ้นครับ การันตีความเดิมเลยครับบอยจะเอารถเดิมๆสวยๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน แผงข้างประตูครับ ด้านหลัง ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือครับ นี่ครับ มาดูโครงสร้างหลักครับมา นี่ครับตะเข็บเป็นอาร์คครับ สวยงามมาก ประตูหน้าฝั่งคนขับครับท่านผู้ชม ตัวปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกครับได้มา ดูแผงข้างประตูครับ กระจกออโต้คู่หน้าครับฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับตัวพับกระจกเนี่ยครับปุ่มปรับกระจกอยู่นี้ ดูโครงสร้างหลักครับ นี่ครับ โอเค body สวยทั้งคันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันไปดูความสวยงามของหน้าห้องเครื่องครับไป มาครับท่านผู้ชมมาชมหน้าห้องเครื่องกัน โอ้โหสวยงามมากนี่ดูน็อตก่อนเลย ครับ ครับก็มีเคลียร์สีนี่มีน็อตมีมีเคลียร์สีมานิดหน่อยนี่ดูน็อตแก้มครับนี่ สวยงาม เครื่องยนต์สวยงามเลยครับ ครับดูน็อตแก้มครับ น็อตแก้มตัวในครับ ก็มีเคลียร์สีฝากระโปรงมานะครับ พวกสะเก็ดหินแค่นั้น แต่การันตีฝากระโปรงเดิมครับ สวยงาม เครื่องยนต์ตัวนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ วี เทค หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบครับ ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเหลือๆเลย เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Honda Accord นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าการจูนเกียร์จูนกล่องเนี่ยคนละรูปแบบกัน ค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมัน สิบห้า สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรครับ วิ่งต่างจังหวัดก็จะได้น่าจะได้เห็นน่ะ สิบเจ็ด สิบแปด อ่ะ แต่ตัวเทอร์โบบอยบอกไว้เลยครับว่าถ้าเหยียบก็กินแต่สนุกจริงครับ ถ้าเหยียบเนี่ย สิบห้า สิบหก ทำไม่ได้ครับ ได้ไปอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร แต่ขับสนุกจริงๆครับ คันนี้ขับมันจริงๆ add ไลน์เข้ามาหาบอยครับ แล้วมาลองขับกันดูครับ ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารครับไป นะครับ เราเข้ามาอยู่ภายในเจ้า เอฟ อี ตัว RS Turbo คันนี้กันแล้วครับ ซึ่งตัว RS Turbo เนี่ยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยต่างจากตัว อี แอล Plus เลยอย่างแรกเลยครับมาเรามาดูที่คอนโซลด้านบนเลยครับ ตัวนี้ครับคอนโซลด้านบนเป็นหนังครับนะแล้วก็รองลงมาเนี่ยเป็นช่องแอร์แบบรังผึ้งครับ อยู่บนฐานของตัวพลาสติกสีดำ black gloss ตัวนี้ครับ แล้วก็มาชุดนี้ก็ยังเป็นหนังนะครับ แล้วก็มาลิ้นชักใส่ของครับนี่คู่มือการใช้งานทุกอย่างอยู่ครบ มาดูที่ตัวเบาะกันครับ ซึ่งจะต่างจากตัว อี แอล Plus แน่นอน ตัวนี้เบาะครับเป็นเบาะหนังครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นเบาะผ้าครับ แล้วเดินด้ายด้วยตะเข็บแดงครับ นี่ดีไซน์ของเบาะเขาเลย เบาะปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับ ที่เท้าแขนครับเป็นหนังเดินด้ายตะเข็บแดงเหมือนกันครับนี่เปิดมาก็เป็นช่องใส่ของ ครับ แล้วก็จะได้ที่วางแก้วครับ ตรงนี้สองตำแหน่ง ตรงคอนโซลตรงเกียร์นะครับ ก็มี auto brake hold ครับ เบรกมือไฟฟ้าครับ แล้วก็เป็น drive mode ครับตัวนี้ปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นสปอร์ตได้ เป็น normal ได้ แล้วก็เป็น eco ได้ครับตัวนี้ บนแท่นเกียร์ครับ เนี่ยก็step เกียร์มีตั้งแต่ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ครับ ขึ้นทางลาดชันอย่างไร ถ้าเราใช้ในโหมดตัว D เนี่ย เราจะมี paddle shift ที่พวงมาลัยตรงนี้ครับ สามารถ change เกียร์ขึ้นทางลาดชันได้ครับ ตรงกลางนี้ครับ ได้ตัว power outlet มาครับ เออโทษทีครับ เป็นเป็น wireless charger ครับ ตัวนี้ได้เป็น wireless charger โทรศัพท์วางก็จะชาร์จนี่ power outlet จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ได้ช่อง ยู เอส บี มา หนึ่ง ช่อง แล้วก็ช่องชาร์จไฟ หนึ่ง ช่องครับ ตัวนี้ชาร์จไฟได้ทั้งคู่แหละ แต่ตัวนี้จะเชื่อมต่อกับวิทยุด้านบนครับ มาถึงตรงแอร์ครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอล auto เป็น dual zone ด้วยครับ นี่แบ่งซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้เป็น dual zone ครับ ที่หน้าจอวิทยุครับ อ่าเล่นอะไรได้บ้างครับ ก็มีตัวระบบนำทางให้ท่านผู้ชมด้วยนี่ ตัวนี้ navigation ครับ มีตัวระบบนำทาง แล้วก็แอปพลิเคชันนะเราดูแอปพลิเคชันครับ ก็สามารถในเชื่อมต่อได้ครับนี่ ครับ ได้เยอะแยะเลยมากมายเลย เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธครับ Apple CarPlay นะครับ มีคำนวณระยะทางด้วย แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี ครับ มาที่หน้าจอเรือนไมล์และพวงมาลัยกันบ้างครับ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นฝั่งซ้ายมือเป็น multifunction ฝั่งขวามือนี่ครับ ตัวนี้ได้เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยครับ มีตั้งตั้งระยะครับ การเตือนออกนอกเลนครับ เป็น Adaptive หมายความว่าเวลามันจะเบรกให้เราโดยอัตโนมัติถ้าเกิดเราตั้งระยะไว้ครับ ได้ Paddle Shift มาพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังเดินด้ายตะเข็บแดงมาครับ หน้าจอเรือนไมล์ครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถ สี่ ปีวิ่งไป ห้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่ กิโลครับ ตกปีละประมาณหมื่นนิดๆ ถือว่าวิ่งน้อยมากท่านผู้ชม ภายในรถด้านหน้าสะอาดมากดูหลังคาครับนี่ หลังคาก็สะอาดครับม่านมันแดดได้กระจกสองหน้ามา ไฟส่องแผนที่ได้มาสองตำแหน่ง ได้ที่ใส่แว่นมาครับ ม่านมันแดดฝั่งผู้โดยสารก็เช่นเดียวกัน นี่ได้กระจกสองหน้ามา หลังคาเพดานสะอาดมากเลยครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าโอเคสวยงามมาก เดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนนี้ตอนหลังกันครับแต่ผู้โดยสารว่านั่งหลังจะสบายสะดวกสบายไหมมันกว้างไหมมันเป็นอย่างไร ไปชมกันครับไป เข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับ ก็ต้องยอมรับว่า Civic ทำเบาะมาองศาเบาะมาได้ดีมาก นี่คือองศาเบาะ standard ของเขาเลยครับนี่เดินทางไกลๆสบายเลยถือว่าไม่เมื่อยเลยครับ ตัวเบาะครับสวยงามมาก เบาะเป็นเบาะหนังครับ ตรงกลางนี่เป็นผ้าตัวที่สัมผัสตัวเราเนี่ยเป็นผ้านะครับ มันจะไม่ร้อน เดินด้ายตะเข็บแดงมาครับหมอนรองศีรษะนะครับรองรับสำหรับผู้โดยสารมาสองตำแหน่งนี่นั่งถ้านั่งกันสองคนนี่เลยเทกลางที่เท้าแขนมาได้ที่วางแก้วมาด้วย ก็ถือว่านั่งกันสามสี่คนก็นั่งได้นะเบาะกว้างขนาดนี้ครับ headroom เหลือเป็นคืบเลย legroom แบบสบายๆเลยครับ ด้านหลังสิ่งอำนวยความสะดวกนี่ ได้ที่ชาร์จแบตมาครับสองช่องเป็นหัว ยู เอส บี ครับนะก็ผมเข้ารูปได้มาทั้งคันเลย ช่วง ด้านข้างกระจกด้านข้างค่อนข้างค่อนข้างจะกว้างนะถือว่าไม่อึดอัดครับนั่งสบายครับ ถือว่าสบายมากไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปทดลองขับกันไป test drive กันการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับไปมาครับ เราไปลอง test drive กันไปลองขับขี่กัน รถ ปียี่สิบเอ็ดไมล์วิ่งห้าหมื่นแบบเนี้ยดูช่วงลงช่วงล่างเป็นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวลองปล่อยไหลเบาๆครับเดี๋ยวเราตรงว่างๆตรงนี้ก่อน นะครับ ปล่อยไหลเบาๆครับ ยกซ้ายยกขวาเนี่ยโอ้โห แน่นตึบเลยครับ มาเดี๋ยวลองขับขี่กันดู ระยะทางนี้เดี๋ยวลองกดกดลองกดคันเร่งดูนะเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ ว่าคุณภาพดีมาก การขับขี่ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีมากเลยครับ ดูช่องเนี่ยเต็มเลนเลยครับเนี่ยมองเห็นเต็มเลนเลย ยกไฟเลี้ยวปุ๊บครับนี่ มี Honda Lane Watch มาให้ ครับ ตัวนี้ได้มา หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเทอร์โบครับ ตัวนี้ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้ามาลองดูช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์กัน นี่ครับ กดเต็มคันเร่งเลยเนี่ย เปลี่ยนเกียร์ smooth มากครับท่านผู้ชม ถือว่าน่าใช้ครับ ขับสนุกจริงๆคันนี้ ถือว่าขับสนุกเลย ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลองดูช่วงล่างกันไปขึ้นหอยดูช่วงล่างกันว่าการขับขี่จะเป็นอย่างไร ไปชมกันครับไป มาครับเรามาดูช่วงล่างของเจ้า Civic เอฟ อี Turbo คันนี้กันตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ นี่ปลายท่อคู่ท่านผู้ชมดูปลายท่อสวยๆเงาๆเลยเนี่ย มาดูโช้คเลยครับ โช้คหลังฝั่งขวามือครับ แห้งๆสวยๆเลยครับ ปีกนก marking color นี่ สวยๆเลยเดี๋ยวดู marking color น็อตเนี่ยเห็นไหมครับนี่ สวยๆเลยครับนี่ ดูโช้คหลังด้านซ้ายมือครับ สวยเลยแผ่นซับใต้ท้องนี่ไม่เคยมีรอยขูดขีดครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยใต้ท้องสวยงามมาก ครับมาดูด้านหน้าครับโช้คหน้าฝั่งขวามือครับแห้งๆเลยครับ นี่ ครับยางเพลาขับครับ ทุกอย่างปีกนกนี่ครับของเดิมทุกชิ้นครับ อีกฝั่งครับฝั่งซ้ายมือครับ สวยๆเลยครับ สวยงามมาก ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนครับผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันครับไปเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมน่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับสำหรับคันนี้ครับ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo RS โฉม เอฟ อี ครับใครถูกใจคันนี้ดูคลิปแล้วชอบนี่เลย คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับแอดไลน์เข้ามามาทดลองขับกันก่อนเข้ามาคุยเงื่อนไขกันก่อนได้เลยครับสำหรับคันนี้ครับบอยขายท่านผู้ชมราคาพิเศษเพียง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับออกห้างก็ล้านต้นๆนะครับล้านกว่าๆนะครับขายอยู่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทครับถ้าดาวไปแสนหนึ่งเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หลักร้อยนะดาวไปแสนนึงน่ะน่าจะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น หลักร้อยถ้าท่านผู้ชมอยากผ่อนน้อยก็ดาวเยอะขึ้นมาหน่อยครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากใช้เงินออกรถบอยจัดฟรีดาวให้ได้เลยครับนะดอกเบี้ยพิเศษเอาไปจัดฟรีดาวเอาไปดอกเบี้ยชนป้ายแดงเลยครับใครดูคลิปนี้อยู่รีบแอดไลน์หาบอยเลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.